สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ การซักผ้าปริมาณมากๆในเครื่องซักผ้า ถังขนาดเล็กนะครับ จะ สังเกตว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเจอปัญหา มีคราบผงซักฟอกติดที่ผ้านะครับ ก็วันนี้จะมาใช้เครื่อง Panasonic แปดกิโลนะครับ เครื่องรุ่นนี้จะเป็น แปดกิโล ก็เดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้ดูนะครับ ก็ แปดกิโลถังก็จะไม่ใหญ่นะครับ จะค่อนข้างเล็ก ถ้าเราซักผ้าในปริมาณมาก หรือว่าซักพวกผ้าห่มเนี่ย เวลาเราซักเสร็จ บางทีเราจะเห็นคราบผงซักฟอกมาติดอยู่ที่ผ้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้วิธีการปั่นผงซักฟอกนะครับ จะใช้เครื่องปั่นตัวนี้นะครับ ปั่นผงซักฟอก ก็ตัวนี้ซื้อมาเอาไว้ปั่นผงซักฟอกโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าถังมันเล็ก เดี๋ยวผมจะ เริ่มทำการปั่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกเราจะทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ ระดับน้ำครับ แล้วก็ทำการสตาร์ทครับ เพื่อให้น้ำไหลเข้ามาในเครื่องครับ ผมจะใช้เจ้าโถปั่นเนี่ยนะครับ รองน้ำจากที่เข้ามาในเครื่องเนี่ยนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว เราจะเอามาใส่ ที่เครื่องปั่นครับ ผมจะทำการเอาผงซักฟอกใส่เข้าไปนะครับ ประมาณห้าช้อนครับ แล้วก็ปิดฝาครับ แล้วก็ทำการปั่น ประมาณเบอร์สามครับ ปั่นไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็พอนะครับ ระหว่างเราปั่นเราก็ รอ น้ำเติมเข้ามาในเครื่องด้วยนะครับ หลังจากเราทำการปั่น พอประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดับเครื่องครับ หลังจากเราทำการปั่น พอประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทเข้าไปเลยครับ จะเห็นว่าเครื่องเริ่มทำงาน ตอนแรกก็จะช่วย ปั่นน้ำให้เข้ากับผงซักฟอกที่เราปั่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ผ้าเข้าไปนะครับ พอใส่ผ้าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องปั่นไปสักพักก็จะทำการเติมน้ำเข้ามา เดี๋ยวเราจะใช้น้ำ ตัวนี้ในการล้าง โถปั่นนะครับ ผมได้ทำการ ซักผ้าห่มนะครับ จะเห็นว่า ถังก็ค่อนข้างแน่นเลยทีเดียว ก็ เพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหาคราบผงซักฟอกติดที่ผ้านะครับ โดยที่เครื่องซักผ้าเราอาจจะขนาดเล็กนะครับ ก็วิธีการปั่นผงซักฟอกนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ